สวัสดีค่ะจบแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Three Channel เราเนาะ ออกจากสวน กำลังจะไปท่องเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ จริงๆก็คือ จะไปภูลมโลแหละ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องแวะที่ไหนก่อนเนาะแต่ว่าเราก็กำลังไปกันเรื่อยๆกับคณะนะคะ ชิงช้ำทัวร์ของเรานะคะ ก็จะมีคันเราเนาะก็จะมี2คนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าน้องๆ
ไฮเบิร์ดป่ะ
แตกกระสานซ่านเซ็นไปคนละทิศละทางเนาะคนหนึ่งอยู่เหนือคนหนึ่งอยู่ใต้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
แต่ว่าเราก็เลยวันนี้ได้โอกาสนะคะ มา ไปดูเนาะเขาเรียกอะไรนะภูลมโลเหรอดอกพญาเสือโคร่งนะคะกำลังบานเต็มที่เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะแต่ว่า ระหว่างทางนี้อาจจะมีแวะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง
แวะจิบกาแฟเบาๆ จิบน้ำชาเบาๆ
ไม่หรอกอาจจะไม่ที่หนึ่งอาจจะหลายที่ด้วยเนี่ยนะคะรถที่เราไปคณะเราก็คือนู่นคันนู้นนะคะรถเก๋งนะ คันข้างหน้าเรานู่นก็คือเป็นรถของเจ๊ปูกับพี่ออสกับเจ๊เป้านะคะ กับอาจารย์เนาะไปด้วยกันหลายคนโอ้เงาสะท้อนแสง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปถึงตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะโอเค นี่จุดแรกนะคะ ที่เราแวะจุดชมวิวน้ำตกเลยง่าอยู่ไหนเฮ้ยน้ำตก ไหนเราไปหาน้ำตกกันดีกว่า อยู่ไหนเฮ้ยเจ้น้ำตกอยู่ไหน ไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยอะ
มันแรงหรือเปล่ามันแรงแล้วอ่ะ
เนาะมันคงจะเป็นหน้าแล้งแต่ว่าดูดิดูหมอกสวยจังเลย ดูภูเขา มีหมอกด้วยค่ะ
เราว่ามันต้องอยู่นู่นน้ำตกอ่ะนู่น
ไหน เราต้องลองถามเขาไหม
เออ
น้ำตกอยู่ไหนเหรอนี่โลดอยากได้อย่างเงี้ย ดอกหญ้าสวยๆนี่
มันต้องมีน้ำแน่เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยค่ะ
ไม่มี
เพราะมันเขียนว่าน้ำตกอ่ะ
น้ำตกอยู่ไหน
อันนี้ถ้าอยู่ข้างในนี่สวย
ใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์เข้ามาดิหนูถ่ายรูปให้
มา
อาจารย์เข้าไปค่ะหนูถ่ายรูปให้
นี่ตรงนี้สวย เดี๋ยวเราลองดูภาพก่อนนะคะ
หนูหาน้ำตกก่อนน้ำตกอยู่ไหนเหรอ
น้ำตกต้องลงตรงไหนอ่ะ
หนูเห็นแต่บ่อน้ำอยู่โน่นค่ะอาจารย์
หน้าตากูไม่ได้
นู่น ว้าว นี่เป็นจุดชมวิวจุดแรกเนาะที่เราแวะนะคะ ก็จะไปวันว่าหมอก สวยๆอย่างนี้ มาถ่ายรูปหมูด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะคะจุดน้ำตก นู่นเราต้องชี้ไปที่น้ำตก
มา
นี่น้ำตกอยู่นู่นนะคะ
อะไรตรงน้ำตกอ่ะ
ใช่ตรงสามเส้นตรงนู้นนะคะน้ำตก
เย้
โอเค เพราะถ่ายยังพี่ถ่ายเลย เห็นไหม นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบเนาะของจุดชมวิว น้ำตกนะคะน้ำตก น้ำตก อะไรนะลืมชื่อละ เลยวังใสก่อเหรอไม่ใช่ น้ำตกเลยอ่ะโอ้โหนี่การถ่ายภาพนะคะ เนาะนู่นน้ำตกนะคะจุดจะเห็นนู่นไกลๆนั่นนะคะฝั่งนู่นที่เป็นเส้นลงมา3เส้นเนาะที่ตอนนี้ไม่มีน้ำเนาะมันไม่ใช่หน้าฝนนะคะก็เลยจะไม่เห็นน้ำตกนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะของการจุดมา ชมวิวจุดแรกนะคะของเราเนาะของทริปเรา
นี่เรามากับไอ้นี่เลย
ไหน
เราจะไปทัวริง
อ๋อจะไปทัวริง นี่จักรยานของนักกีฬานะคะเขาก็มาทริปกันเนาะ ก็จะคุณวิทูก็จะจองไว้สักคันหนึ่งอุ้ย ผ้าขาวๆนู่นอะไรนะพี่ออสเนาะ นู่นนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราก็น่าจะผ่านนะฮะ
โอเคโอเคปะ
กินซ้อมเลยเนาะ
กินซอม นี่นะคะถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะที่เราจะแวะกินกาแฟกันนะคะชื่อร้าน อินซอมเนาะอินซอมนะคะกลางเขาเลย นี่ แล้วภาพมุมสูงก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวอาจจะตัดเอาของคลิปที่คุณวิทูลถ่ายเนาะเอามาลงคลิปด้วยนะคะ ก็จะมีภาพมุมสูงมาให้ชมด้วยเนาะของจุด จังหวัดเลยนี่ ภูเขาโอ้ ยกเขากลับไปไว้หนองคายกันเถอะเรานะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูไปหาชิมกาแฟกันเนาะ กาแฟริมทางนะคะชื่อร้านอินซอมเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งเนาะที่เราแวะนะคะ แวะเติม coffee กันโอเค นี่ร้านกาแฟอินซอม เราสั่งข้าวกินเลยเหรอเจ๊มีด้วยเหรอ อ้าว อ้าว นี่ร้านกาแฟชิวๆเนาะยกกลับไปไว้หนองคายไหมพี่ออส ยกกลับไปไว้หนองคายเราแบบเนี้ย
ถม
เก๋ๆเนาะ
ตรงไหนสักเนินเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดังมากเลยนะฮะในโซเชียล
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
<laughs> มี
มาเพราะว่าโซเชียลโดยเฉพาะ
มาตามโซเชียลเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่
พี่ออสสั่งแล้วเหรอพี่
สั่งเลยฮะ
โรดจะกินอะไรล่ะ เมนูเด็ดอะไรคะ
Signature ของร้านเป็นเมนู Irish Coffee ค่ะ
Irish Coffee
ใช่ค่ะ Irish Coffee เป็น black coffee ผสมบรั่นดีค่ะพี่
โอ้โห กินแล้วจะไม่เมาเหรอพี่
มัน ขายแค่50 บาทค่ะยังไม่ได้ทำให้เมาค่ะ
จริงใช่ไหมคะ ว้าว หนูชอบอันนี้จังเลย
มันจะมีความหอมของรีเจนซี่
จ้ะ
ตีฟองนมใส่คาปูชิโน่ด้วยค่ะ มันจะมีความนุ่มมีความหอมแล้วก็ตัดด้วยความเข้มของกาแฟนะคะ
อ๋อ
มันเป็น signature ของร้าน
ชื่ออะไรนะคะ
Irish Coffee
Irish Coffee
ข้างหน้าเลยค่ะพี่
อ๋อ นี่ไง
ใช่
โอ้นี่เมนูแนะนำนะคะนี่ โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนเขาจะกินอะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวหนูไปขอเช็คก่อนนะคะ ว่าจะกินอะไรกันเนาะที่เราถ่ายจุดแรกเนาะพี่ออสเนาะ น้ำตก น้ำตกจังหวัดเลย นี่
เนี่ยดิฟเอาไปให้ลูกชายสิ
เจ๊สั่งอะไรมาบ้างอะ
นี่ไงไง
อะไร
อันนี้เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
อ๋อเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่เจ๊ไม่สั่งอันนี้เหรอ
อินซอง
Irish Coffee
โอ้ยไม่ยัง
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
พี่มันไม่เมาหรอกแต่ว่ามันจะช่วยให้เราอำนาจการตัดสินใจเข้าโค้งได้ดีขึ้น
โอ้แล้วทำได้การตัดสินใจเข้าโค้ง
สัญลักษณ์ดี
ชุดละ200พี่หนูคิดให้150
โอ้
ดิฟไหมเอาให้ลูกชายไหม
ใช่ค่ะหนูมีหวดอันใหม่เปลี่ยนให้พี่อันนี้ มันเป็นตัวที่ใช้ที่ร้านค่ะ
มาโดนลงมาแล้วโดนลงมาแล้วมา จะสั่งอะไรพี่ทูน
ไม่ชอบนมแบบนี้
จะสั่งอะไรไป
อเมริกาโน่เปล่า
อ๋อ
ปีละมาเสียแล้ว3 โลครับชุ่มเป็นโล3 โลไตโลก็ยังกินได้เบิด
ว้าว
พี่หยอกหยอกหยอก
แซ่บสุดใน3โลก
ถ้าไม่หยอกมันก็ไม่ได้หัวเราะ
โอเคมาลองไปบินกัน
แม่จะเบิดแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
อันนี้พี่กันไหม
โอเค ไหนดูดิ
โอ้ย
อันนี้อะไร
ล่ะ
อันนี้อะไร โอ้มันต้องแยกชั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่แรก
ที่แรกเป็นหน้าผาลง
น้ำชื่ออะไรนะ เมนู
อเมริกาโน่มะพร้าว
โอ้อเมริกาโน่มะพร้าว โอเค ชิมไปไง
กะ แซ่บหอม
โอเค
แซ่บบ่ไอ้
<laughs> แซ่บใน3โลกหรือยังใช่ไหมคะ
แซ่บครับแซ่บมันหอม
ว้าวนี่ค่ะ สิ่งที่ อยากได้ นี่ รถแก่บ้าน ว้าวเอาไปส่งหนูนะ ไปแล้ว ก็ถึงแล้วนะคะ เราน่าจะขึ้นภูทับเบิกแล้วเนอะรถเนาะ
เนี่ย
เราน่าจะ
ภูทับเบิก
ใก
จะข้ามไปภูลมโลต่อ
ล้ถึงจุด เราจะไปไหนต่อเราจะไปไหนนั่นเอง
ไปภูลมโล
เราจะไปภูลมโลแต่ว่า
แล้วก็ขึ้นภูทับเบิกแล้วก็ข้ามไปอีกภูนึงแบบนึง
เบอร์แล้วจริง
นี่
เขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย ก็เนาะเดี๋ยวค่อย
ภูลมโลมันอยู่คนละหน่วยเนาะ
เอาเหรอ ว้าวว้าวดูวิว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 มองดูมองว่าไม่รู้จะเห็นกล้องจะเห็นไหมบางที โอ้ยโอ้ยดูเขาลูกนู้น เห็นไหมเนาะบัง นะคะแบบเขาตัดตัดน่ารักดี อ๋อไม่เห็น นี่อันนี้เป็นวิวหมอก ทะเลหมอกบนยอดเขานู่นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขากันนะคะ ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปชมวิวจุดที่เราจะไปพักกันเนาะว่าเราจะ ได้ไป พักกันแถวไหนนะคะ ใน บนยอดเขานี่แหละไม่รู้เขาไหนก็ไม่รู้แล้วแต่พี่เขาพาไปนะคะพี่ออนขับรถคันข้างหน้านะคะพาไปอยู่ โอเคซิ่งซิ่งซิ่ง
เส้นทางเดิมๆที่เคยขึ้น
เทโค้งเทโค้ง
แล้วก็ขึ้นอีกรอบในปีเดียวไอ้ปีใหม่แล้วเดี๋ยว
ใช่ไหมนี่ปีแรกครั้งแรกของปี66ใช่เขานี่ไหมคือที่เขาชอบมีจุดแบบถ่ายรูปแบบว่าตามจุดต่างๆนะแม้ตรงโค้งต่างๆอ่ะตรงอันนี้เหรอ
แอน ใช่แล้ว
ว่าเราก็จะถ่ายเขากลับคืนจริงๆเราต้องเปิดกระจกนะ
นี่เลยใช่
เราต้องเปิดกระจกเพื่อที่แบบว่า bye bye ให้เขานะ ไหน
โขงว่างง่ามาถ่ายโขงว่างง่า
เอาเหรอ
ถ่ายโขงบิ๊กไบค์ลงมา
อ๋อ โอ้มันก็โค้งจริงนะโอ้เราอยากให้เห็น ในรถก็เทกระจาดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโค้งขึ้นแล้วโค้งขึ้นแล้ว โค้งขึ้นโค้งขึ้น เออ
นี่แข่งบิ๊กไบค์ลงมาแล้ว
เออ เออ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  นี่ คุณก็ กับคุณประกันกับพี่ออสก็จัดสองล้อกันสิ
รถถีบมาเลยปั่นแนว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 
โอ้ เงี้ยวโอ้โหเทโค้งขึ้นเอื้อเอื้อ
โอ้
นี่เรามาภูทับเบิกกันบ่อยเกินไปแล้วนะปีแต่ละปีเนี่ยเนาะ
เขาบอกว่าภูทับเบิกเข้าทางผ่านซื้อ
เอาเหรอ
ใช่ไหมแล้ว มันเป็นทางผ่านไปเฉยๆครับ
โอ้ยดูทะเลหมอกข้างบน นี่ ดูเสียงรถเราอืดมากเลยเนาะ
เกียร์สอง
เอื้อ โอ้โหเสียงรถ
เกียร์สามมันก็คาโมอยู่
โอ้ยอยู่นะขั้นบันไดเหมือนบ้านอูคำเนาะ โอ้ยอยากให้เห็นสภาพในรถเอวจะเคล็ด
ตายกูตาย
เอาทำไมไม่ไป เอานี่ไงมอเตอร์ไซค์มาแอบถ่ายรูปหรือเปล่าตั้งกล้องถ่ายรูปนี่
ตายคนก็
อ๋อลงเมืองเขาลงไปทำอะไรข้างล่างนู้นไม่รู้มาดูสวนเขามั้ง นู่น โอ้โหโอ้โห ในกล้องจะเห็นแบบเหมือนที่เราไหมเฮ้อเหมือนเราไหมเนาะไม่รู้เหมือนเราไหมเนาะ ที่มันเทกระจาดโค้งไปโค้งมานี่ไงเจอแล้วจุดถ่ายรูปนี่ นี่ เธอต้องเปิดกระจก bye bye เขาหน่อย เงี้ยวเงี้ยว เอื้อเอื้อ โอ้โหนี่คือเส้นวายวายวาย นี่คือเส้นทางนะคะเส้นทางขึ้น ภูทับเบิกเริ่มมาบ่อยจนรู้สึกเหมือนคุ้นเคย นี่นะขั้นบันไดเหมือนอู่คำนะคะเนาะเหมือนที่เราไปมา ข้าวเม็ดอ้วนๆข้าวดอยเม็ดอ้วนๆเอื้อเอื้อ โอ้โห โค้งมากโค้งมาก เอื้อ ว้าวนี่ก็1 2 3โฟโต้ นี่เขาก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขาไว้หน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องคมไป โอเคอันนี้ก็เป็นการ รีวิวนะคะถนนขึ้นภูทับเบิกเนาะซึ่งก็คงจะเห็นหลายๆในหลายๆคลิปแล้วล่ะหลายๆคนเนาะ มันก็เป็นถนนที่ มันกี่โค้งเฮ้ยเขาเขียนบอกเราไหมเฮ้ยว่าเป็นถนนเส้นนี้มันกี่โค้งเฮ้ย
โอ้
เอื้อ
ประวัติมีเยอะ
เอื้อ เอื้อโอ้เสียง
2 ปีเลย
โอ้โหนี่ใกล้ถึงยอดแล้ว
ก็อีกโดน
เอาเหรอนั่นไงไม่ใช่เหรอตัวนั้นไม่ใช่เหรอ
เอาว่าแต่ประเคืองเยอะ
เอาเหรอ เรานึกว่าจะถึงแล้วนะเนี่ย นี่
ปูดอู้หลังผุนหย่อนเลย ข้างหลังครับ
แต่เราก็ขึ้นมาสูงแล้วนะดูดิดูข้างๆเนี่ยโอ้กัน barrier บัง ข้างบนนี่ฝนตกหรือว่าโอ้นู่นเหรอ
พูด เรียนอยู่ว่าพูด
นู่นค่ะ
ยอด
แต่ว่าข้างบนไม่รู้ฝนตกหรือมันเมฆอ่ะมันเป็นก้อนเมฆสีน้ำตาลน้ำตาล
ก็กดอากาศมีขึ้นไป
นี่
สูงยัน
เอา bye bye เขาไหม bye bye เขาไหม bye bye เขา
บ๊ายบาย
เอ้ bye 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 เขาเนาะ โอเค เท่านี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะหูอื้อละหูอื้อเริ่มหูอื้อ ใช่นะคะ ว้าว ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงเราก็อยู่บนยอดดอยโยนะนู้นเห็นไหมข้างล่าง ข้างล่างก็เราก็สูงเหมือนกันนะ เราขึ้นมาสูงแล้วนะเนี่ย เออ ว้าวเริ่มเห็นที่พัก มายอมมาแยมมายอมมาแยมละ ทางโค้งละ โอ้ข้างบนก็วิวดีเหมือนกันนะ โอ้ลมเย็นๆโอ้ไล่ขึ้นใช่ โอเคขึ้นมาแล้ว อะไรนี่จุดถึงแล้ว สวนดอกมากาเร็ตอ๋อ โอเค ไปต่อ นี
เราก็ไปกัน่ต่อไป
ที่เรากำลังจะไปดูนะคะนี่ดอกนางพญาเสือโคร่ง กำลังบานแล้วกำลังบานเป็นสีชมพูแล้วโอ้ยสวยจังเลย นี่จุดมุ่งหมายที่เรามาเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่เป็นจุดชมของต้นนางพญาเสือโคร่งกันนะคะ โอเค บ้านพักอยู่ที่ภูทับเบิกเนาะ โอ้มีแต่บ้านพักหลังเก๋ๆแต่ว่าเราคงไม่ได้พักที่นี่ <laughs> เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของเรา นี่โอ้โหนี่เรากำลังอยู่ใกล้ๆ ก็เกือบจะเป็นยอดดอยแล้วเนอะโรดเนาะ อะ
ไก่แล้ว
ใกล้แล้วเนาะนี่เราเนี่ยทั้งหน้าเรานี่คือ หมอกแล้วอะเมฆฝนแล้วอะ เอื้อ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 นี่ ชอบไอ้นั่นอะเต็นท์ขาวๆนู่นอะ นี่นะคะวิว
ไม่เป็นไรกันไร
ว้าวฮะ
กำลังก่อสร้างเยอะ
นี่ เปิดกระจกหน่อย
ฝนเดี๋ยวตกว่า
หมอกวิวที่คุ้นเคยมาทีไรก็มาตรงนี้ตลอดเลย โอเค มา ทีละนิดทีละหน่อยเนาะ ถึงแล้วอุทยานภูหินร่องกล้า อาโวโรจงไปจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ไหม
มันแม่นที่เห็นคนรถยางไปเก็บเงินไปเสียเงิน
โอเคเดี๋ยวเรารอดู
นี่นะครับราคา
โอเคเจ๊ปูจ่ายให้ละ โอเคจ่ายให้ละค่ะเรากำลังไปแล้ว ยินดีต้อนรับ อะไรนะที่เรากำลังจะไปนะภูลมโล
ลมโล
Welcome to ภูลมโล โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกัน บนยอดภูอีกทีหนึ่งเนาะว่าบรรยากาศ
ภูฮีร่องกา
อ้าวเหรอ บนภูหินล่มกล้าล่องกล้าเนาะบนบรรยากาศบนภูหินล่องกล้าเป็นยังไงนะคะโอเค
ล่องกา
นี่ขอเชิญเที่ยวชมดอกซากุระบานที่ภูลมโล ไป ลุยเราจะไปหาดอกซากุระกันโอเค เอื้อ ทางโค้งซิ่งมาก
ไม่ได้ตอนนั้น
เราก็จะเห็นมะยอมมะแยมป่าริมทางนะคะดอกซากุระ แต่เดี๋ยวเราจะไปจุดที่มันแบบว่า เยอะแยะเป็นทะเลซากุระเดี๋ยวก็ใช่นี่ก็ใช่
พูดตอนนั้น
นู่นก็ใช่นู่นชมพูชมพูอยู่นู่นค่ะ ชมพูชมพูอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่แหล่งเขาเลยไปที่แหล่งไปที่แหล่ง หวังว่าทริปนี้คงจะไม่ผิดหวัง โอเคยินดีต้อนรับสู่ น้องก้าว นี่นะคะทางเดินทางเข้ามาแล้ว
บ้านล่องกาบ้านล่องกา
หมู่บ้าน นี่หมู่บ้านล่องเก้าเนาะโอ้เริ่มมีซากุระต้อนรับเราแล้ว โอเค นี่นะคะ จุดในหมู่บ้านเนาะเขาเรียกบ้านล่องเก้าใช่ไหมคะเนี่ยในบ้านล่องเก้าเนาะ อันนี้เราก็กำลัง เลาะหา
มีการเปลี่ยน
ที่ที่เราจะกางเต็นท์นอนเนาะว่าเราจะนอนที่ไหนดีคืนนี้นะคะ ว้าวก็โฮมสเตย์ ว้าวดอกซากุระอยู่นั่นแล้ว เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย นี่นะคะเส้นทางในหมู่บ้านเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีแยกเต็มไปหมดทางขึ้นเขาเนาะ เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ นี่โอ้มองไปตรงไหนก็มีแต่สีชมพูเต็มเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่นะคะนี่สีชมพู โอ้ดอกนางพญาเสือโคร่ง
หรือว่าตรงป้ายอะไรนะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะขับรถเลาะนี่ว้าว
เขาไปถามเขาไป
ใช่ใช่
ที่การนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะเป็นการมารีวิวเส้นทาง <laughs> รีวิวเส้นทางอีกแล้ว จุดเช็คอินหลาย ๆ จุดนะคะ ตั้งแต่หนองคายมาจนถึงภูหินร่องเกล้าเนาะว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพบกันเย็นนี้ว่าเย็นนี้เราจะมีอะไรไหมพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ตายมาลงมาแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยมีโทน